ทำไม
น้ำมันหมดครับ
โอ๊ยอ้าวนั่นไงติดแล้ว โอ้ยน้ำมันหมด แล้วตังอ่ะตังอ่ะมีตังยัง
ตังอ่าตังมีอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าร้านร้านเติมน้ำมันเขาอยู่ไหน จอขึ้นจูงแล้วกัน น้ำมันเบิด
เออใช่ใช่น้ำมันหมด มันไม่มีแรง โจนั่งนั่งดีๆนะโจ
กินแล้วพี่ไหน
น้ำมันหมดจริงเหรอ
น้ำมันเบิดถามว่าเนี่ย โอ้ยศิลปินไง
ศิลปินเนาะ
คือกันน้ำมันเบิดเป็นนี่กัน ต่อให้แบมแบมกามิกาเซ่หรือใครในประเทศโลกนี้เขาก็น้ำมันหมดเหมือนกันนั่นแหละ
รถศิลปินน้ำมันหมด
พี่เฉินหลงพี่อะไรเขาก็น้ำมันหมดเป็นเหมือนกัน
ไปซื้อน้ำมัน ได้น้ำมันมายัง โอ้ยเอ็นดูนะน้ำมันหมดจริงๆใช่ไหม
มีตังค์ซื้อมาแค่ขวดเดียวพี่
มีตังค์ซื้อมาแค่ขวดเดียวแสดงว่าน้ำมันต้องเข้าแล้วแหละ
เปลี่ยนเป็นน้ำมันเป็นปั๊มได้ไหมครับพี่
โอ้ย
อยากได้ปั๊มปตท
ไม่มันเข็มมันก็โชว์ไม่ใช่เหรอว่าน้ำมันหมด
ใช่มันก็มาหมดเมื่อกี้นี่แหละตอนจะกลับนี่ถ้าไม่กลับมันก็ไม่หมดหรอก ฝากไว้ถือไว้หน่อย
โอ้ย
ทำตัวมีประโยชน์ด้วย
ก็นี่ไงถือให้แล้วเอาเอา
โอ้ย พี่รอจนน้ำมันหมดเหรอ
ใครมาดมก็ไม่รู้หมดไปจัง
ค่าถือค่าถือฝา
ให้อาดมสิ ธรรมดาก็ไม่มีใครมันก็ไม่หมดง่ายกันนี่สงสัยก็มาเปิดดมมั้งใครมาดมก็ไม่รู้ จะพนักงานออฟฟิศนี่แหละต้มเหรอ
เรียกโจเรียกโจเร็วกลับแล้ว
โอ้
โจรับช่ออยู่
โอ้โห
เอาขวดไปคืนเขาดิ
อ๋อเจออ๋อเจอให้พี่อีก
เอาลืม โอเคนั่นไม่ใช่ลืมกุญแจให้บอก
อ่ะสตาร์ทสตาร์ท
อยู่นี่
นี่อ่ะเจอยัง
กุญแจตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช้นะ รุ่นเดียวกันใส่ในกระเป๋าไว้เลย
เอา
เออ
เอาไป ลองสตาร์ทดูซิติดไหมเอาถืออีกโอเค เยี่ยม
ต้องให้เบิร์ดของเดียวนะ
เอาเอาเอา เอากลับไป
ครับผมครับ
เจอ
ไปไปขึ้นเป็น